ถ้าคุณอยากสั่งสมองคนหมดรักให้กลับมาง้อคุณกฎของการครองสมองครับถ้าคุณคุมความคิดของใครไม่ได้ก็ไม่ต้องหวังว่าคนคนนั้นจะรักคุณไปตลอดทั้งชีวิต 2. 1ครับให้สร้างความทรงจําแบบดีครับแล้วทำอะไรครับหายไปครับเมื่อไหรก็ตามแต่ทุ่คุณสร้างความทรงจําแบบดี แล้วคุณหายไปเฮ้ยไม่ค่อยได้ตอบแชทไม่ว่างตอบแชทไม่ว่างรับสายแถวเนี้ยอีกฝ่ายมันจะเกิดความกระวนกระวายใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นทําให้คุณถึงไม่ตอบแชททาไมคุณถึงไม่รับสายมันจะเกิดเค e s ชั่นครับหรือครับอีกแบบครับนะทําให้เขาหวังครับแล้วหายไปครับสร้างความหวังเอ้ยนัดไปเที่ยวนู่นนี่นั่นต่างๆพอใกล้จะถึงวันจริงๆคุณไม่ต้องทักเงียบเขาจะเกิดความกระวนกระวายใจเอ๊ะทำไมถึงไม่ทักมาเนี้ยเอ๊ะตกลงเอาไงว่าเอ๊ะมันจะไปหรือไม่ไปนู่นนี่นั่นต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เขาจะรู้สึกอยากได้คุณกลับมาเวลาคุณทําดีกับเขาหรือวาดหวังอะไรให้กับเขาบางอย่างแล้วคุณแท้งหายไปเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่ต้องการให้คุณกลับมาแล้วยิ่งคุณเป็นคนที่คาดเราได้ยากสิ่งนี้มันยิ่งทําให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณมีสเสน่ห์มากขึ้นครับแต่จําไว้ครับว่าพวกที่ยอมทําทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความรักดูแลใส่ใจอย่างสม่ําเสมอสุดท้ายแล้วมันจะเหลือแต่ความว่างเปล่าครับ